สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้ผมจะพาท่านมาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อ โดยอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเป็นหนังสือของทางวัด ในหนังสือเขาบอกว่ารวบรวมข้อมูลหลวงพ่อกวย พร้อมทั้งรายละเอียดของวัตถุมงคล และการสืบค้นหลักฐานข้อมูลระหว่างรอยต่อของยุคต้นจนถึงยุคปลาย ฉบับพิเศษนะครับ เน้นย้ำนะครับ อ้างอิงจากหนังสือนะครับ ไม่ได้คิดไปเองนะครับ เหรียญรุ่นแรก เป็นแบบนี้ เหรียญรุ่นแรกนะครับ โดยอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือของทางวัดนะ นี่ครับ ผู้จัดทำผู้จัดสร้าง เนี่ย ให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ ในหนังสือ เขาก็บอกอยู่นะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวย ไม่ได้มีนะครับ เนื้อเกินตรงห่วง ไม่ได้มีนะครับ เนี่ย ไม่มีสักเหรียญนะครับ ไม่มีสักเหรียญนะ เขาให้ดูหมดเลยครับ และไอ้บล็อกที่ว่าขอบมีภูเขา ปั๊มแรกๆไม่มีนะครับ เนี่ยครับ เขาให้ดูทุกอย่าง เขาชี้ทุกอย่าง เหรียญ 5,000 เหรียญนะครับ ขอบตัด ไม่ได้เป็นเหมือนที่เซียนพูดเลยสักนิดนะครับ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ มันอยู่ที่ว่าท่านจะเลือกพระแท้ๆจากทางวัด หรือพระแท้ๆจากเซียน ในหนังสือเขาบอกไว้หมด ว่าการแกะบล็อกครั้งแรกก็ต้องแกะให้กลม ไม่มีช่างคนไหนแกะให้ขอบเป็นภูเขา ตรงสระโอ แต่มันเนื่องจาก ปั๊มไปเหรียญที่ประมาณ1,000 กว่าเหรียญ บล็อกมันขยับครับมันเลยเกิดเป็นภูเขา ตรงสระโอนะและมีรอยตัดเกิดขึ้น มันไม่ได้แปลว่าเหรียญที่ไม่มีจะไม่ใช่เหรียญแท้นะครับ นี่ครับ ไม่มีนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูนะ ทุกอย่างมีในหนังสือนะครับไม่ได้เข้าใจไปเองนะ เนี่ย เปิดบันทึกเหรียญรุ่นแรก นี่นะครับ เปิดบันทึกเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อ ส่วนในเนื้ออัลปาก้า ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ดูนะชัดๆนะครับ ไม่มีนะครับเนื้อเกินตรงคอไม่มี ส่วนตรงสระโอที่ว่ากันว่ามีภูเขา ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ เขาไม่ได้บ่งชี้นะครับ ว่าต้องมีแบบนั้นต้องมีแบบนี้ เหรียญแท้ๆเขามีตำหนิอยู่ในตัวของเขาเอง อันนี้ตะกั่วรองพิมพ์ ตะกั่วรองพิมพ์ก็ไม่มีแบบเดียวนะครับ เขาบอกว่าปั๊มถึง150 ครั้งนะตะกั่วรองพิมพ์ ก่อนที่จะเอาแม่พิมพ์ไปชุบแข็ง นะครับ ไม่มีหรอกครับ รอยแตกตรงห่วงไม่มีหรอกครับภูเขา ที่พวกเซียนเขาเอามาให้ดูน่ะ มันมีแค่ไม่เกิน200เหรียญเท่านั้น ซึ่งมันเกิดจากบล็อกขยับ มันหลวมน่ะ และช่างเขาก็เอามาทำใหม่ กว่าจะถึง 5,000 เหรียญครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเริ่มมีแล้ว เริ่มมีรอยแตกตรงห่วงแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกศรเขาบอกหมดนะครับ นี่ครับ ลูกศรเขาไม่ได้บ่งชี้ไปว่าต้องมีภูเขานะครับ เนี่ย เขาจะชี้จุดสังเกตเท่านั้น ที่มีตำหนิในพิมพ์เท่านั้น รอยภูเขาไม่ใช่ตำหนิในแม่พิมพ์นะครับ ขอบตัดก็ไม่ใช่ตำหนิในแม่พิมพ์ ขอบตัดเกิดขึ้นจากการสึกของขอบตัด เนี่ยครับ เนี่ยด้านหลัง เนี่ยครับ เหรียญแท้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบในเซียนพูดหรอกครับ เนี่ยท่านดูครับภูเขามีที่ไหน ไม่มีนะครับเขาไม่ได้บ่งชี้ว่าต้องมีนะ เนี่ยเขาชี้แต่ว่าสระโอต้องติดขอบและมีเนื้อเกินเท่านั้นครับ รอยภูเขาอะไรไม่มีครับไม่ได้บ่งชี้ นี่เป็นหนังสือของทางวัดนะครับผมอ้างอิงจากหนังสือ ไม่ได้เข้าใจไปเองนะครับ เนี่ยท่านดูครับ นี่ ดูเลยนะครับ ไม่มีหรอกภูเขา ไม่มีครับ ขอบตัดก็เกิดขึ้นหลังจากเหรียญที่ 2,000 ไปแล้วนะครับ พอเขามารับตัวตัดใหม่เปลี่ยนตัวตัดใหม่ก็ไม่มีแล้วครับตัวตัด ถือเป็นจุดบ่งชี้ไม่ได้นะครับ เหรียญอัปปาก้ายิ่งแล้วใหญ่ดูนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเนื้อที่แข็ง ในหนังสือบอกว่าเป็นเนื้อที่แข็ง อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ติดเหมือนเนื้อฝาบาท นี่เป็นความเข้าใจของคนเล่นเหรียญนะครับ นี่ครับ เขาบอกหมดแหละครับ เนี่ยครับ อ่านให้ฟังคงไม่ไหว ดูภาพเอาครับ เหรียญในแบบที่เขาบอกว่าสากลนิยมจะมีไม่เกิน200เหรียญ มีไม่เกิน200เหรียญนะครับ แล้วเซียนก็เอาเหรียญเหล่านั้นล่ะมาบอกว่าต้องแบบนี้เท่านั้นจึงจะแท้ ต้องคมต้องชัดต้องเป็นแบบเขาเท่านั้นซึ่งเขามีอยู่เหรียญเดียว แล้วเหรียญอื่นๆที่ปั๊บก่อนที่เขาจะเป็นล่ะครับเก๋ใช่ไหมแล้วเหรียญอื่นๆที่ทำจากหลังจากเปลี่ยนตัวตัดใหม่เก๋ใช่ไหมครับ เข้าใจเสียใหม่นะครับ ตามหนังสือนะ เนี่ยครับ ตามหนังสือ ครับ ขอบตัดนี้ครับ เดี๋ยว จะให้ดู นี่ ฝาบาทต้องออกเหลืองอมเขียว อันนี้ตัวตัดตรงหัวเข่าหลวงพ่อ เห็นไหมครับ นี่ ตรงงองู เนี่ย มีมั่งไม่มีมั่ง อันนี้ห่วงแตกแล้ว เนี่ยครับ ด้านหลัง ทุกๆเหรียญก็จะต้องเหมือนกันครับ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเหมือนเป็นแบบที่เซียนบอกนะครับ ตัวตัดก็มีเนี่ย หัวเข่าหลวงพ่อ ไหน หัวเข่าหลวงพ่อ นี่ มีครับ ตรงงองูตามที่เซียนบอก แต่ไปยึดถือเป็นหลักเกณฑ์ไม่ได้นะครับ เพราะเหรียญ 5,000 เหรียญเปลี่ยนตัวตัดถึง 4 ตัวนะครับ เปลี่ยนตัวตัด 4 ตัวนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบที่เซียนบอก เก๊หมดเลยใช่ไหมครับ เลือกเชื่อเอานะครับ เลือกดูเอา เหรียญรุ่นแรก เนื้อฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อฝาบาท เหมือนที่เซียนบอกบ้าง ไม่เหมือนบ้างนะครับ อันนี้ผมให้ท่านดูเพื่อความเข้าใจใหม่นะครับ ท่านจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ ส่วนเนื้ออัลปาก้านี่ครับ นี่เนื้ออัลปาก้านะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดแหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีบางจุดที่ไม่ติดตามที่หนังสือเขาบอก เพราะมันเป็นเนื้อที่แข็ง เนี่ย ดูเลยครับ เนื้ออัลปาก้า ไม่ได้เหมือนเหรียญของเซียน ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่แท้นะครับ ต้องอ้างอิงจากหนังสือทางวัดเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านอยากได้เหรียญแท้จริงๆ ไม่ใช่เหรียญแท้แบบอุปโลกน์ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ ลองพิมพ์ตะกั่ว ลองพิมพ์ตะกั่วนะ เหรียญลองพิมพ์ตะกั่วต้องปั๊มถึง150ครั้ง จึงจะสมบูรณ์แบบสองข้าง แล้วก่อนจะเอา แม่พิมพ์ไปชุบแข็ง เนี่ยครับ อันนี้ลองพิมพ์นะ อันนี้ลองพิมพ์ อันนี้เหรียญที่มีรอยจาน นี่ครับ อันนี้ผมไปเลี่ยมทองเอาไว้ ครับ ไม่เชื่อก็ได้ครับไม่ต้องเชื่อก็ได้ ครับ แต่แนะนำตามหนังสือนะครับ ฉบับพิเศษของวัดนะครับของวัดนะครับ ส่วนภาพก็เนี่ยครับ ภาพ ใครสนใจอยากได้ติดต่อมานะครับเนี่ย ส่วนปกโพ ท่านจะเห็นความเก่า นี่เป็นปกโพเล็กนะครับ ปกโพ9ใบเล็กนะครับ2513นี่เล็กนะครับ ถ้าใหญ่จะแบบนี้ เก่าไหม เก่านะครับ ทันไหม ไม่ต้องถามว่าทันไหม ครับ ปกโพที่เขาเล่นหากันเป็นรุ่นนี้ ผมหมายถึงขนาดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปกโพเล็กครับผมแกะออกจากกรอบ มาให้ชมเฉยๆนี่ครับ ปกโพก็มีหลายแบบครับนี่เป็นยุคต้น ปกโพ9หลวงพ่อกวยนะครับเป็นยุคต้นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้ ไม่เหมือนของเซียนไม่ใช่ว่าจะไม่แท้นะครับ ปกโพ นะครับ บางนะครับพระแม่ธรณี นี่บางนะครับแตกง่าย แบบนี้ ความเก่าอันนี้ทำเก๊ไม่ได้หรอกครับ ทำเก๊ไม่ได้แน่นอน ครับนี่ที่เขาเล่นกัน อันนี้ปกโพนะนี่ ที่เขาเล่นหากันยันจมยันลอยอะไรของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ นี่ เก่า คมชัด นี่ เอาไปเลี่ยมไว้ครับ กลัวมันหัก เยอะนะ นี่ ไม่เลี่ยมมันหักแน่นอนครับ พอมีครับ พอมี เดี๋ยวจะให้ชม นี่ ดูนะครับ ดูครับ พอมีครับ ทุกยุคนะครับ ทุกยุคที่เก็บไว้ เห็นไหมครับ มีทุกยุค พระสันมีทั้งขี่ไก่ไม่ขี่ไก่เนี่ย มีทั้งแบบแกะแหวกม่านแบบแกะ เห็นไหมครับ นี่ ก็พอมีอยู่ครับ พอมีให้ได้ชมกัน แหวกม่านยุคต้นครับ นี่ อันนี้แหวกม่านยุคต้นนะครับ สวยๆเลยเนี่ย เห็นไหมครับ แหวกม่านยุคต้นเก่ามากครับ เลียนแบบยากมากเพราะมันเก่า เป็นแบบนี้ครับ งอหน้างอหลัง เนื้ออะไรไม่รู้ครับ ดูเอาเอง แต่เก่าแท้ เก่าแท้แน่นอน อันนี้เป็นแหวกม่านนะ แหวกม่านยุคต้น เป็นแบบนี้ อาจจะใหญ่หน่อย แหวกม่านยุคต้นครับ พระสัน บางตำราเขาบอกขุนแผนนะครับ มีทั้งแบบจานหลังไม่จานก็มีหมด นี่ครับ อันนี้เก็บไว้ นี่ เนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ครับ พระสัน นี่ครับ เห็นไหม เก่านะครับ ดูนะครับ เป็นพระหลวงพ่อกวยยุคต้นนะครับ เก่าครับ หาชมได้ไม่ง่ายครับ พอมีครับ หนุมาน ท่านดูความเก่า เป็นหนุมานหลวงพ่อกวยยุคต้นๆ เหนือดิน เป็นแบบนี้ นี่ครับ ศิวลี เห็นไหม ศิวลีหลวงพ่อกวย เก่าครับ จะเอาเก่าแค่ไหน นี่ ศิวลี เป็นยุคต้น เนี่ย จะเอาเก่าแค่ไหน อันนี้พระพุทธเจ้าชนะมารนะครับ ใส่กรอบไว้ เหลือผงน้ำมัน พระพุทธเจ้าชนะมารหลังศิวลี เห็นน้อยครับ อันนี้เห็นน้อย อันนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ครับ แต่เป็นหลวงพ่อกวยล่ะ ครับ เลี่ยมไว้ กลัวเสียหาย กลัวแตกครับ นี่ครับ ดูเอานะครับ ดูเอา นี่ครับ ดูเนื้อดิน ลีลาเนื้อดินหลวงพ่อกวย ปี 2500 ละ เก่าขนาดนี้ เนี่ยครับ เก่ามากๆ นะครับ เก่ามาก ก็หาชมได้ยากครับ มันเก่า ถ้าใหม่ก็บอกว่าเก๊อีกอะ ขุนแผน อันนี้ถึงเรียกว่าขุนแผนนะครับ นี่ครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวย ปี 2500 นะครับ นี่ อันนี้ขุนแผน อันนี้แหวกม่านแกะนะครับ อันนี้แหวกม่านแกะ นี่ครับ หลังยันต์มหาอุ เห็นไหม นี่ครับ อันนี้ก็เห็นน้อยเหมือนกัน ของหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวย แหวกม่าน ข้างหลังปัทาวัดโฆสิตาราม แหวกม่านนะครับ เนี่ย แหวกม่าน เยอะครับเก่าๆมีเยอะที่ผมไม่รู้จักก็เยอะ อย่างอันเนี้ย หลวงพ่อกวยไม่รู้จักครับผมไม่รู้จัก ไม่รู้จักว่าพิมพ์ไหนปางไหนไม่รู้ มีอีกหลายอย่างครับที่ไม่รู้จักเนี่ยอย่างเงี้ย นี่อะไร พระรอดเหรอ ไม่รู้จักเลยอันนี้เนาะเป็นน้องอีดุกแน่นอน ครับ เนี่ยน้องอีดุก น้องอีดุกหนึ่งตัว นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ หลวงพ่อกวย มีหลากหลายนะครับพระหลวงพ่อกวยมีหลากหลาย มีหลากหลาย จนรู้จักได้ไม่ครบ หลังมีภาพด้วยเนี่ย ส่วนมีดดูมีดหน่อย มีดหลวงพ่อกวยนะครับ นี่คือมีดหลวงพ่อกวย มีดหลวงพ่อกวยเป็นแบบนี้ ต้องมีงูหรือนาคสองตัวพันกันแบบนี้นะ มีดหลวงพ่อกวย นี่ครับเล่มนี้ นี่ ดูเอานะครับดูเอามันต้องเชื่อผม ให้เชื่อในสิ่งที่เห็นแล้วก็เชื่อตัวเอง ว่ามันควรจะเป็นไปแบบไหน ทีนี้มาดูภาพมั่งครับ ดูภาพนี้ อันนี้เป็นภาพรุ่นแรกนะครับหลังสิงห์นะ เขาแปะกระจกไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาแปะกระจกไว้ แล้วเขาก็เอาไปเลี่ยมทั้งกระจกเลย ภาพรุ่นแรกหลังสิงห์นะครับเนี่ย อันนี้ เป็นภาพปี 2506 นะครับ 2506 เราจะส่องให้ท่านดู เพื่อเห็น นะ ปี 2506 เก่ามากครับ นี่ครับ เนี่ย หลังสิงห์ เนี่ย พระรุ่นแรกครับ ส่วนอันนี้มีน้อยมาก ผมก็ไม่เคยเห็น แต่เป็นหนังไก่ ภาพหลวงพ่อแล้วก็มีหนุมานทับอยู่ หนุมานสอนอยู่ วัดโฆสิตาราม ภาพนี้เห็นน้อย ภาพรุ่นแรก เฮ้ย ใช่ไหม ไม่รู้นะครับ ข้อมูลผิดพลาดขออภัย เนี่ย มันมาแบบนี้แหละครับ เป็นชุดๆ ยังไงก็ดูเอานะครับ พิจารณา โอเคนะครับ สวัสดีครับ